สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดสิ้นสุดการรอคอยครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่หยุดพักไปนะครับ เมื่อก่อนแล้วก็มื้อวานนี้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับพ้อกันอยู่ชลบุรีครับพี่น้องนะครับตีสองถึงตีสี่นะครับ อ่าค่ายโตเกียวมิวสิคเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้บอกว่าเตรียมตัวออกเดินทาง พรุ่งนี้เจอกันที่ร้านอีสานกาลเวลานะครับ อยู่พัทยาครับพี่น้องนะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคนะครับนำทีมโดยบอสบิ๊กคือเก่ากับน้องยูริกับมากับน้องลีโอน้องน้ำอูนน้องแอนนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องน้องกล้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยโตเกียวมิวสิคเพิ่นก็ประกาศแบบซี่นะครับ บอกว่า กำลังปรับโชว์ใหม่ เพิ่มเติมนะครับ ในระหว่างหยุดหลายวันพาดพี่น้องนะครับบอสบิ๊กเนี่ยก็กำลังสิปรับรูปแบบการโชว์ใหม่ อาจจะเป็นโชว์ในส่วนของไว้อาลัยพร้อมนะครับ แล้วก็โชว์ในส่วนของรูปแบบต่างๆใหม่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ นั่นแหละครับหลายคนหลายท่านก็ถามมาว่าโตเกียวมิวสิคเนี่ยจะแสดงได้วันไหนก็คือมื้อนี้แหละพี่น้องผู้ใดอยู่ชลบุรีนะครับลานอีสานวานกาลเวลานะครับอ่าก็ไปเบิ่งได้ครับพี่น้องนะครับ อ่าอันนี้ก็เพิ่นบ่มีไลฟ์สดเด้อพี่น้องนะครับ แต่ว่าผู้ใดเข้ากลุ่มปิดเนี่ยก็น่าจะดูได้นะครับ แต่ว่าไลฟ์สดหน้างานหน้าเวทีเนี่ยตอนแสดงเนี่ยบ่มีครับพี่น้องนะครับ ตามกฎตามระเบียบตามช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ เพิ่นก็แจ้งไว้แบบสี่กับก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้ามีข่าวสารหรือว่าปรับใหม่เนี่ย เดี๋ยวมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แห่ให้กำลังใจนะครับว่าสู้ๆเด้อบางคนก็บอกว่ารออยู่นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเยี่ยมเลย บางท่านก็บอกว่าโอ้ยปังคักปังแน่บ่เป็นหยังนะครับ อีกท่านหนึงก็บอกว่าข่อยรอกลุ่มปิด เด้อนะครับป๊าดรออยู่ใส่น้อพี่น้องนะครับเอาต้องรอเบิ่งกันครับว่ากลุ่มปิดเนี่ยจะได้เข้าเลยหรือไม่หรืออย่างไรต้องรอประกาศครับ แต่ว่าในส่วนของ เอฟ ซี เนี่ยก็ชื่นใจนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กนำทีมในส่วนของ อ่าวงนะครับ ไปแสดงมื้อนี้ครับอยู่พัทยานะครับ แล้วก็ในส่วนของเมื่อวานนี่ครับบอสบิ๊กกับน้องเบสนะครับก็ไปที่ตึกใบหยกนะครับป๊าดไปพ้อพี่เบียร์พ่อพี่น้องนะครับ ดินเนอร์กันนี่หวานฉ่ำนะครับ หลายคนหลายท่านก็จะเห็นแล้วนะครับ บางคนเนี่ยก็บอกว่ายินดี บางท่านก็บอกว่าเหมาะสมกันโอ้ยเหมาะสมกันเด้ประมาณนี้ครับพี่น้อง บางคนก็อยากให้แต่งงานก็มีครับ บางท่านก็บอกว่ามักหลายน้องเบสนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ยฮักเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องในข่าวสารด่วนๆมาฝากพี่ฝากน้อง ทุกท่านมีความเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ